สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Way นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง 7 ประโยชน์ของไข่ดาวนะครับ ไหนๆก็พวกเราก็กินกะเพราหมูไข่ดาวกันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยลองหาประโยชน์ของไข่ดาวนะผม จริงๆถ้าบอกว่าไข่ดาวเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเราทำเนี่ย น้ำมันก็อาจจะเยอะนะผม ดังนั้นเวลาทำกินเนี่ยก็ ลดน้ำมันในการทำไข่ดาวหน่อยก็ดีกันนะผมมา ก็นี่คือ 7 ประโยชน์ของไข่ดาวนะครับมา 1. มีโปรตีนคุณภาพสูงนะครับ ไข่ดาวเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่ครบถ้วนเหมือนกับไข่ต้มเลยนะครับ ก็ร่างกายเนี่ยสามารถนำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดี ครับผม 2. บำรุงสมองและความทรงจำนะครับ ในไข่ดาวเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าคอลีนอยู่ ที่ช่วยบำรุงสมองความจำและก็ระบบประสาท ทำให้มีสมาธิลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตนะครับ 3. เสริมสร้างสายตา ไข่ดาวเนี่ยมีสารเลทีนขออภัยครับลูทีนและซีแซนทีนอยู่ ที่ช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม แล้วก็ยังช่วยถนอมสายตาสำหรับคนที่จ้องหน้าจอนานๆนะครับ 4. เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย การกินไข่ดาวในมื้อเช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานและโปรตีนทันที เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มวันใหม่อย่างกระปรี้กระเปร่านะครับ 5. บำรุงผิวพรรณและเส้นผม ในไข่ดาวเนี่ยมีวิตามิน A วิตามิน D และก็วิตามิน E และไบโอติน ที่ช่วยให้ผิวดูสดใสและเส้นผมแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับผม 6. เสริมสร้างกระดูกและฟันนะครับ ไข่ดาวเนี่ยมีวิตามินดีที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น จึงช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะครับ 7. ทำง่ายราคาถูกกินได้ทุกวันนะครับผม อีกหนึ่งข้อดีของไข่ดาวคือเป็นเมนูที่ทำง่ายใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีนะครับผมแล้วก็ราคาประหยัดที่สุดใครอยู่หออยู่คอนโดเนี่ยก็สามารถทำกินหรือว่าหาซื้อได้ง่ายๆ ตามตลาดตามร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก็นั่นแหละผม 7 ประโยชน์ของไข่ดาวนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาทอดเนี่ยหรือให้ป้าทำที่ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยบอกเขาว่าใส่น้ำมันน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สนิทก็อาจจะโดนด่ากลับมาได้นะครับผม